สวัสดีครับ มาพูดถึงหลังเกมเมื่อคืนระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเชลซีนะครับ ผลจบลงด้วยการเสมอกันไปที่1-1นะครับ แบ่งกันไปคนละ 1 แต้ม แมนยูอยู่อันดับที่ 13 เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเชลซีขยับขึ้นไปอยู่ที่อันดับ 4 ของตารางนะครับ ผ่านมา 10 นัดแล้วนะครับ แมนยูยังอยู่ครึ่งล่างของตารางนะครับ หลักๆเลยคลิปนี้ผมจะพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็รูปแบบเกมของเมื่อคืนระหว่างแมนยูกับเชลซีเนี่ยไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีใครที่เหนือกว่าใครนะครับ สูสีนะครับ การครองบอลเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ แล้วรูปแบบการเข้าทำนะครับ เกิดความผิดพลาดเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ไม่คมกันเองนะครับ แต่หลักๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนคือ 2 นักเตะที่เป็นศูนย์หน้านะครับ 1. อเลฮันโด กานาโชนะครับ 2. ลาสมุส ฮอยลุน ส่วนแรดฟอร์ดเนี่ยโอเคมีเวลาอยู่ในเกมเนี่ยไม่เต็มนะครับ ก็ยังถือว่ายังเล่นได้นะครับทำโอกาสให้เพื่อนได้นะครับ ไม่ฝืนไม่ดื้อจนเกินไปนะครับสำหรับแรดฟอร์ดนะ แต่เมื่อคืนกานาโชนะครับ ไม่ได้จริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอพูดถึงลาสมุส ฮอยลุนก่อน ส่วนกานาโชเนี่ยเอาไว้ทีหลัง เพราะกานาโชเนี่ยค่อนข้างเยอะรายละเอียดนะครับลาสมุส ฮอยลุนนะครับ เกมเมื่อคืน โอกาสน้อยเหมือนเดิมนะครับ เพราะอะไร 1. แมนยูไม่สามารถเล่นร่วมกันได้ระหว่างปีกกับกองหน้าแล้วก็กองกลางตัวรุก พูดแบบนี้เลยนะครับลาสมุส ฮอยลุนเมื่อคืนคือทำหน้าที่ในการเก็บบอลพักบอลแล้วก็จ่ายให้เพื่อน แต่หน้าที่เมื่อคืนคือไม่สมบูรณ์ทำไม่ได้เลยนะครับ โอเคลาสมุส ฮอยลุนสามารถเก็บบอลได้นะครับ จากโอกาสที่เพื่อนโยนมาให้นะครับ เก็บบอลลงได้นะครับ แต่ไม่สามารถส่งบอลให้เพื่อนเล่นต่อได้อย่างสะดวก ถ้าพูดถึงเมื่อคืนลาสมุส ฮอยลุนนะครับครองบอลนานไป เวลาเอาบอลลงมาได้ครองบอลนานไปนะครับ เชลซีเขาก็เข้ามาลุมเพื่อที่จะแย่งบอลนะครับ แล้วโอกาสที่มันจะฟาวเนี่ยฟาวได้ยากมากนะครับพอลาสมุส ฮอยลุนเนี่ยอยู่ข้างหน้าแต่ผู้เล่นเชลซีเนี่ยโอเครู้ละว่าลาสมุส ฮอยลุนต้องเก็บบอลเชลซี3ตัวเข้าไปแย่งบอลนะครับ แล้วลาสมุส ฮอยลุนก็ไม่ยอมจ่ายบอลออกมา เพื่อให้เพื่อนเนี่ยเล่นต่อได้ ก็ยังจะครองบอลอยู่อย่างนั้นนะครับ เพื่อที่จะเรียกฟาวล์นะครับ สุดท้ายก็เสียบอล จะเป็นอยู่แบบนี้ทั้งเกมของลาสมุส ฮอยลุนนะครับ ไม่หาโอกาสอื่นๆ ที่จะเข้าไปทำประตู แตะบอลลงได้ จ่ายต่อไปให้เพื่อนวิ่งไปหาตำแหน่งอื่นเพื่อทำประตูสิ ไม่ใช่แตะบอลจับบอลได้แล้วก็รอเรียกฟาวล์ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย นะครับสำหรับราสมุสฮอยลุนผมบอกตรงนี้เลยว่า ถ้า แมนยูอยากกลับไปลุ้นแชมป์ต้องซื้อกองหน้าที่เป็นกองหน้าจริงๆเล่นบอลต้องฉลาดหน่อย นะครับอย่าเล่นบอลแบบราสมุสฮอยลุนเมื่อคืนคือมันไม่ได้จริงๆนะครับถ้าจะเล่นเพื่อจะเอาบอลลงพักบอลบังบอลแบบนั้นเอาแม็กควายอ่ะ ไปยืนแทน ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับบางคู่แข่งอ่ะ อาจจะมีประโยชน์มากกว่า ราสมุสฮอยลุนเมื่อคืนนะครับซึ่งผมมองว่าโอเคจังหวะที่ราสมุสฮอยลุนเรียกแบบจุดโทษได้อ่ะ ก็ถือว่าโอเค จังหวะความผิดพลาดของประตูด้วยนะครับแต่หลังจากนั้นคือมันไม่มีจังหวะที่มันเป็นจังหวะอันตรายเลยนะครับหาตำแหน่งก็ไม่ดีนะครับ เล่นร่วมกับเพื่อนก็ไม่ได้ นะครับ แมนยูต้องพิจารณาต้องเปลี่ยนนะครับหรือไม่ก็ต้องหากองหน้าอื่นที่เข้ามาทดแทนเซิร์กเซ่ไม่ได้ผมบอกเลยเซิร์กเซ่ไม่สามารถมาแทนลาสมุสฮอยลุนได้ นะครับแมนยูต้องหากองหน้าที่เป็นกองหน้าจริงๆสำหรับทำประตูจริงๆไปดูดิ ในยุโรปอ่ะมีตั้งกี่ทีม นะครับหากองหน้าที่มันไว้ใจได้อ่ะที่มันทำหน้าที่กองหน้าจริงๆทำหน้าที่ยิงประตูอ่ะ ต่อมาเป็นคนที่2นะครับสำหรับความผิดพลาดเมื่อคืนที่ใช้ไม่ได้ที่ผมมองผมดูแล้วแบบผมหงุดหงิดมากนะครับกานาโชเมื่อคืนคือไม่เล่นกับใครไม่เอาใครจริงๆ นะครับเกมกับเลสเตอร์โอเค ยังมีโอกาสแบบเล่นร่วมกับเพื่อนเล่นร่วมกับบรูโน่กับ แรดฟอร์ดเล่นดีมาก เกมกับเลสเตอร์นะครับแต่เกมเมื่อคืนคือ เหมือนกูผ่านมาเกมหนึ่งแล้วเพิ่งเปลี่ยนโค้ชไปแบบทนุถนอมถ่อมตัวหน่อยนึงเล่นร่วมกับเพื่อนหน่อย แต่พอมาเกมที่2คือ ความแข็งแกร่งไม่มีเลย คือไม่รู้เลี้ยงบอลเมื่อคืนอ่ะถ้าใครดูแบบดูการตั้งใจจ้องกานาโชจริงๆนะ โอกาสที่ตัวเองจะเลี้ยงบอลหลบคู่แข่งได้แทบจะไม่มี นะครับเลี้ยงไปทำอันตรายไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วครองบอลแล้วก็เสียบอลไม่ได้ฟาวล์ด้วย แล้วมีจังหวะเมื่อคืนที่กานาโช ทำเสียบอลช่วงท้ายเกมนะครับ คาเซมิโร่คือบ่นเละ พี่มันบ่นเละเลย ว่ามัน ไม่ไล่อ่ะพอมันเสียแล้วมันก็เสียอย่างเงี้ยเสียแบบนี้เสียซ้ำๆจ่ายบอลแล้วติดเลี้ยงบอลแล้วติด รู้มันติดก็ยังจะเลี้ยงอยู่นั่นอ่ะไม่เล่นกับใครเลยกานาโชเมื่อคืนอาจจะมีช่วงท้ายเกมอ่ะโอเคที่แบบ ยอมเล่นกับพวกหน่อยเพราะแรดฟอร์ดออกไปแล้ว นะครับ ยอมเลี้ยงไปแล้วก็เปิดนะครับ แต่ก่อนหน้านี้คือกูกะจะเลี้ยง กูกะจะล็อก กูกะจะยิงอย่างเดียว รอยิงอย่างเดียว แล้วตัวเองทำโอกาสเสียไปเยอะมากนะครับ รู้ว่าตัวเองอ่ะเหมือนมีจังหวะอยู่ 2-3 จังหวะ โอกาสยิงคือแบบยิงไม่ดีอ่ะ เท้าซ้ายยิงแป๊ก ยิงเบา ทั้งที่มันไม่ได้ใกล้เคียง นอกจากไอโอกาสที่บรูโน่จ่ายมาให้จ่อๆ แล้วตัวเองยิงแป๊กอ่ะ อันนั้นคือไม่ได้อะไรเลย ความมั่นใจคือแบบมันมั่นใจเกินไปอ่ะ ความมั่นใจที่ตัวเองมีอ่ะ โอเค มีความมั่นใจมันก็ดี แต่บางทีคือมั่นใจเกินไปแล้วมันทำไม่ได้ มันก็ต้องกลับมามองโอเค ยอมเล่นกับเพื่อนบ้าง จ่ายบอลให้มันแม่นยำขึ้นนะครับ อันไหนที่ไม่ต้องฝืนเกินไป ไม่ต้องพยายามมากเกินไปนะครับ ต้องมาแก้ไขจริงๆ บอกตรงๆกานาโชคือต้องแก้ไข ถ้าไม่ปรับตัวโค้ชใหม่เข้ามาผมเชื่อเหอะกานาโชไปไหนไม่ได้ ต้องกลับไปเป็นสำรองแน่นอนนะครับ ผมเชื่อโค้ชใหม่อโมริมมองเห็นแน่นอนว่าเกมรุกแมนยูคือต้องแก้ไขต้องปรับปรุง ผมไม่ได้พูดถึงแดนอื่นเลยนะครับ แดนอื่นน่ะโอเคมันดีขึ้นอยู่แล้ว ถ้ากองหน้ายิงประตูไม่ได้ โอกาสที่แมนยูจะเสียประตูมันก็มีอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำประตูไม่ได้ เราโดนยิงลูกเดียว เราก็แพ้ได้ แล้วผมขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าแมนยูจะไม่สามารถขึ้นมาลุ้นแชมป์หรือว่าจะไม่สามารถขึ้นมาติด top 4 ได้ ถ้าเกิดแมนยูยังเล่นแบบนี้ ถ้าเกิดกานาโชยังเล่นแบบนี้ฮอยลุนยังเล่นแบบนี้นะครับ ไม่สามารถมีใครมาปั้นหรือมาสร้างให้คุณเก่งขึ้นได้ ถ้าคุณยังเล่นด้วยตัวของคุณเองแบบนี้ ผมไม่รู้นะครับ ขนาดเรามีแบบนารุตอะกองหน้าตำนานอะเข้ามาใส่แท็กติกใส่วิธีการให้ก็ยังเล่นแบบนี้ ผมหวังว่านัดต่อๆไปเนี่ยแมนยูจะสามารถอัปเกรดเกมรุกให้มันดีขึ้นได้ สามารถยิงประตูคู่แข่งได้มากขึ้นได้นะครับ เกมเนี้ยผมบอกเลยว่าผมดูแล้วผมคือหงุดหงิดหงุดหงิดจริงๆหงุดหงิดทั้งลาสมุทฮอยลุนหงุดหงิดทั้งกานาโชโอเคครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่าแมนยูควรแก้ตรงไหน หรือการเปลี่ยนโค้ชอ่ะคือสิ่งที่ดีแล้ว ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกัน แต่ผมคิดว่าการเปลี่ยนโค้ชอย่างเดียวไม่สามารถทำให้แมนยูกลับไปลุ้นแชมป์ได้